นะให้
อันนี้แม่เคี่ยวยังไป
เคี่ยวน้ำตาลกะปิ
น้ำตาลกับกะปิครับ น้ำตาลใส่ประมาณเท่าไหร่แม่
โลหนึ่ง
โลหนึ่งครับสิเคี่ยว เคี่ยวให้มันละลาย
เคี่ยวให้มันแดงก่อน
อืมให้มันแดงก่อน กับกะปิ
กะปิรสดีซองหนึ่ง
อืม
ต้มปลาแดก ต้มปลาร้า
นี่ต้มปลาร้าน้ำกระเทียมดอง
ก็สิมี น้ำกระเทียมดอง
อืม
อะ
ใส่บักขวดจ้อยเอาปลาแดกให้นะจ้อย
น้ำเสียงน้ำเสียงดองน้ำกระ
อ่าปลาแดกครับ อืมปลาร้าเฮา
มันจะบาน
มาจากบ้านร้อยเอ็ด ใส่ลงไปเลยเขาจึงสิมากรองเอาอีกเทีย
แม่น
ต้มง่ายๆครับ
คือบ่ออกเพราะ
สั้น อืม
ปลาแดกมันครบปีนะมันมีกลางก็เลยต้องเอามาต้มจั่งสิแซ่บ
อืม อืม จังกรอง
อืมพี่น้อง
ข้อสำคัญต้องใส่กะปิพร้อมพี่น้อง
กะปิ
ปิ
น้ำตาล
กะปิน้ำตาล
คั่วให้มันหอมก่อน
อืม
มันสิใส่น้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียม
บ่ใส่น้ำเลยสิใส่น้ำกระเทียมดอง
เออ ใส่ขวดหนึ่งเลยป่ะแม่
สองเลย
ใส่สองขวดเลย
ก็เดือดว่ะ
ต้มน้ำปลาร้าเอาไว้ใส่ตำบักหุ่ง
อืมซื้อกินมันบ่
อืม
หอม
ไว้ซั่วข้าวปุ้นก็ได้ครับ
แม่น
ลางคนบ่มีเวลาซื้อเอาก็ต้มเก็บไว้ ง่ายๆ นี่
ขวดมันเก็บไว้ก่อน
อืม ขวดมันเก็บไว้กรอก เขากรองออก กรองก้างกรองหยังมันออก อืม ต้มไว้จนมันเปื่อย
จนมันเปื่อยออกจากกันพี่น้อง
จนเนื้อปลาร้าเปื่อยออกหมดเลยครับ
อืม
แล้วเราก็จั่งกรองเอา
เดี๋ยวสิให้ลูกชายไปเอาใบมอนมาใส่
เอาใบม่อนใส่พร้อม
อืม
เพิ่มความหอม
เพิ่มความหอมนัว
กลมกล่อมนัวครับ ต้มให้มันเปื่อยเลย ให้มันละลายเลย
อืม
กระดูก แล้วเราจะมากรองเอา ต้มน้ำปลาร้า
ไว้ใส่ ตำบักหุ่งยามเว็นเนาะ
อืม ไว้ใส่ตำบักหอก ตำบักหุ่ง ตำบักแตง ซื้อเขาเจ้าก็ขวดละยี่สิบสามสิบบาทพู้นเด้พี่น้อง
อืมมันบ่หอมคือเราเอง
วิธีง่ายๆ
ซิม
แซ่บกว่าเขาเจ้าอีก อืม เป็นรสชาติจั่งใดแม่
นัว
นัวบ่
ได้หวานอยู่บ่
อืมบ่หวานอืมนะแต่ว่าปลาแดกมันทันได้เปื่อยไง
ปลาแดกมันทันเปื่อย
ก็ไม่อันนี้
อืมบ่หวานนะ
ไม่หวานพอดี
พอดี
อะไรมันนัว
อืมพอดีปล่อยแหละเพราะว่าเราเผื่อใส่น้ำตาใส่บักน้ำปลานิดนึง
อืม
หัวยัง
น้ำปลาร้าที่ซื้อมาเด้
อืม
มันบ่ได้ซื้อใส่แกงใส่ต้มได้เบิด
ใส่แกงใส่ต้มใส่หยังมันได้หมดแหละครับ เพราะว่าเรา
ใส่ต้มป่นต้มน้ำปลาร้าหยังได้เบิดนะ
ต้ม อืม
แกงหน่อไม้แกงเปอะแกงหยังได้เบิดอ่อมก็ใส่ได้แม่นต้มแบบข้นๆบ่ได้เติมน้ำเติมแต่น้ำเทียมดอง
จ้ะ อืม น้ำ เติมแต่น้ำกระเทียมดองครับ ถ้าพี่น้องบ่มีกระเทียม กระเทียมเป็นขวดจั่งซี้ก็
กระเทียมอันของแท้ก็ได้แต่อันกระเทียมของแท้เติมน้ำได้
กระเทีเออ เออ เติมน้ำได้ เพราะว่า
อืม
อันนั้นมันน้อยเนาะ
อันนี้อืม
น้ำมันน้อย
มันสิหวานอันนั้น
แต่ว่ากระเทียมมันน่ะก็เอาลงไปนำกันโลด
อืม
ต้มเปื่อยๆ
หัวมันก็เอาต้มลงไปเคี่ยว
อืม
ต้มน้ำลวกไก่มันขึ้นมาเลย
จ้ะ
เออ ใบม่อน
ใส่ใบม่อนพร้อม
อืม
ใส่หลายๆใส่ใบมอดใส่งากระถินพร้อม
อืม
บ่
กระถินบ่ใส่ ใส่แต่ใบม่อนพอ
อืม
อืม
สาววิไล
อืม
มักสาววิไลบ่
อืม
โอ้ย
ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆบัดนี้ เข้มข้นนะแม่
อืม
สีสันสวยงาม จึงกรองเอาแต่น้ำมัน
อืม เออต้มให้มันได้ที่ของมันเริ่มเปื่อยแล้วเนาะพ่อเนาะ
อืม อืม เริ่มเปื่อยให้มันเปื่อยไปเรื่อยๆ
อืมยังอยู่
โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิคนบ้าน สวัสดีครับ